คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ด่วนผมเช็คตรวจสอบกับทางเกาหลีเหนือแล้วยืนยันว่าทางเกาหลีเหนือไม่ได้ส่งอาวุธหรือไม่ได้ขายอาวุธใดๆให้แก่กัมพูชาเลยครับทางสถานทูตเกาหลีเหนือประณามการให้ข่าวเท็จนี้
ออกมาบอกเขาบัญชาการรบเอง แล้วการบัญชาการรบของเขาไปยิงถูกโรงพยาบาลถูกโรงเรียนถูกประชาชนชาวไทยถูกบ้านเรือนราษฎร จนมีเด็กเสียชีวิตคนแก่เสียชีวิตประชาชนชาวไทยเสียชีวิตทั้งทั้งที่ฮุนเซนเป็นทหารเก่าเป็นทหารเก่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าปืนใหญ่เนี่ยตั้งองศายังไงกระสุนจะตกตรงไหนจรวดตั้งองศายังไงตั้งพิกัดยังไงไปตกตรงไหน เขายังโจมตีเป้าหมายพลเรือน เขาเป็นอาชญากรสงครามตรงนี้กระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยจะต้องเอาเรื่องนี้ หลังจากเจรจาสันติภาพจบแล้วเนี่ยต้องเอาเรื่องฮุนเซนขึ้นฟ้องศาลโลกนะครับในฐานะอาชญากรสงคราม ฮุนเซนจะได้โดน ศาลโลกออกหมายจับในฐานะอาชญากรสงครามเหมือนประธานาธิบดีผมไม่ระบุชื่อประเทศนะครับแต่ผมรู้ว่าเป็นใครนะครับ ในฐานะอาชญากรสงครามนะครับถูกควบคุมตัว นะครับถูกควบคุมตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้ต้องดำเนินการต่อครับเพราะคุณเซนคุณรับสาภาพมาเองว่าคุณบัญชาการรบมีภาพด้วยอะไรด้วยนะครับแล้ว ขอเตือนน้องๆนะครับ ขอเตือนน้องๆมันมีภาพเมื่อวานนี้ ออกมา ขอให้ลบคลิปนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็น ทหารชั้นยศไหน โพสต์คลิปตอนที่ประเทศไทยป้องกันตัวโดยใช้ปืนใหญ่เขมรเนี่ยมันเอาจรวดหลายลำกล้องเนี่ยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปแอบอยู่หลัง บ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งนะครับบ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งเราจับพิกัดได้เราก็จำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่ยิงไปเพื่อทำลาย ฐานจรวดตรงนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยลักษณะวิถีโค้งมันอาจจะมีการผิดพลาดกันได้บ้างนะครับ ให้ลบซะเลยนะไอ้หนู นะครับ ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาตบกะโหลกไปหรือยังนะครับ บางทีเด็กๆงานน้องๆมันเป็นทหารนะนะครับทหารที่ ปลอดภัยที่สุดคือทหารปืนใหญ่ครับแม่นไม่ค่อยตายแล้วครับทหารปืนใหญ่ราชาแห่งสนามรบนะครับ มึงก็ถ่ายไปเรื่อยเลย นะครับรีบลบซะเลยนะไอ้คลิปเนี้ยนะครับ และอีกคนหนึ่งอส นะครับ ฐานที่ตั้งปืนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยไปตั้งอยู่ใกล้ๆที่ตั้งอสไอ้อสหานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ่ายคลิปตอนที่เขายิงปืนใหญ่ นะครับ คลิปที่ออกไปจะต้องพูดว่าเขมรโจมตีเราอีกแล้วครับเราจำเป็นต้องป้องกันตัวนะครับ โดนเป้าหมายแล้วครับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พูดก็ไม่เป็นถ่ายคลิปไปเรื่อย ต้องเอามาตีด้วยหวายแช่เยี่ยว นะครับ ไอเด็กพวกนี้ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ ผู้บังคับบัญชาอสก็ไปลงโทษด้วยไปตักเตือนกันด้วยนะครับ ไปตักเตือนด้วยพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่ก็ขอบคุณนะครับไม่ถ่ายที่ตั้งทหาร ไม่ถ่ายที่ตั้งปืนใหญ่ นะครับ ไม่ถ่ายที่ตั้งศูนย์อพยพของเรา คือเขารู้เขาจับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยครับท่านโพสต์มาเนี่ยเขาก็รู้แล้วพิกัดท่านอยู่ตรงไหน นะครับ ช่วยๆกันหน่อยลูกนะ ไอ้ที่ไปฟ้องไอ้เป็นอาชญากรสงครามไม่ใช่ศาลโลกที่ไอ้กัมพูชา ประธานาธิบดีฮุนมาเน็ตหรือกัมพูชามันจะเอาเราไปขึ้นศาลโลกนะอันนั้นเราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายครับอันนี้เป็นศาลอาชญากรระหว่างประเทศศาลอาญาระหว่างประเทศ เราก็ไม่ได้เป็นเครือข่ายเหมือนกันแต่เราจะไปยื่นว่าเราขอ เข้าสู่กระบวนการของศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีที่เขมรมาลุกลานเรา นะครับ ไม่ใช่ไอ้ศาล ศาลระหว่างประเทศไอ้ที่เขาไปฟ้องเรื่องดินแดนกับเราครับ เขาสั่งยิงนะฮุนเซนรับสารภาพว่าเขาบัญชาการรบสั่งยิง สั่งยิงมาแล้วมันมาโดนเด็กตาย โดนคนแก่ตายโดนชาวบ้านตายโดนโรงพยาบาลเรา เด็กนักเรียนหนีตายภาพข่าวพวกนี้ครับ ผมว่า ผมว่า ฮุนเซนลำบากก็แล้วกันนะครับฮุนเซนลำบากก็แล้วกันนะครับ เด็กฮะมาบางทีมันมีโทรศัพท์บางคนก็อาจน้องอาจจะเป็นพลทหารบ้างบางคนก็อาจจะเป็นอสที่เพิ่งจะได้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ่ายสนุกไปเรื่อยเลยไอ้ตูดหมึก อือหือมึงเนี่ยนะครับบางทีผู้บังคับบัญชาเขาไม่ได้ตรวจสอบครับผู้บังคับบัญชาเขาก็มัวรบอยู่มัวบัญชาการรบอยู่นะครับต้องหาข่าวหาพิกัดฝ่ายตรงข้าม นะครับตอนนี้เราเป็นชาวบ้านอยู่แนวหลังเนี่ย เรารู้ก็ต้องส่งข่าวไปนะฮะส่งข่าวไป เอฟ สิบหก ของไทยบิน สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ใช่ไหมฮะ นี่มันเพิ่งผ่านมาสองนาทีเองบินตอนนี้ใช่ไหมครับ คือเราเนี่ยจะไม่ทำอะไรครับ เราจะไม่ทำอะไรแล้วครับถ้าเขาไม่ยิงเรามาก่อนเราจะ แม่สุภาพบุรุษเหลือเกินเลยประเภทถ้ามึงไม่ต่อยกูก่อนกูไม่ต่อยมึงนะ ตักเตือนครับก็ตักเตือนไปไอ้น้องผมถึงมาพูดครับแต่พูดว่าต้องตีด้วยหวายแช่เยี่ยวนี่คือตลกตลกนะครับ มาเนี่ยอย่าไปทำลูกนะอย่าไปทำนะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาจะเอาภาพข่าวไปว่านี่ไงเราตั้งใจยิงปืนใหญ่ใส่คาสิโนเขาอะไรเขานะครับเราตั้งใจจะยิงฐานจรวดที่มันเอาไปแอบ ไอ้ฐานจรวดเนี่ยมันเป็นรถยนต์ฮะ พอมันโผล่มายิงเราแฟบแม่นก็พับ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 มาแล้วมันก็ถอยหลังไปแอบหลังคาสิโน นะฮะ เราก็จำเป็นต้องทำลายนะครับ อ๋อเขมรยิงพลาดใช่ไหมโอ้คณิษฐาดีมากครับ มันไปแอบหลังคาสิโนแล้วแม่นยิงพลาดยิงโดนหลังคาตัวเอง <laughs> แหมฉลาดเหลือเกินหนู แต่มันมีคลิปเราไงไม่รู้ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันมีคลิปเราครับไม่รู้ว่าไอ้น้องคนไหนไปถ่าย เจรจาล่มใช่ไหม ไม่รู้มันยังไม่เริ่มเลยนี่เห็นว่าจะเริ่มเจรจาเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับผมมัวมาไลฟ์อยู่ก็ยังไม่ได้ติดตามข่าวฮะต้องติดตามสำนักข่าวต่างประเทศครับ สำนักข่าว TikTok สำนักข่าว YouTube ประเทศไทยนี่มันเชื่อถือไม่ค่อยได้แล้วครับ ผมจะเอาความจริงมาพูดนะครับเพื่อไม่ให้สับสนนะครับณเวลานี้จนกว่าผลการเจรจาจะออกมาอย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ ไอ พี เอ แอล ศูนย์สามเนี่ย เราคาดการฮุนเซนไม่ได้ฮะเพราะเขาเป็นคนสติวิปลาสนะครับ สวัสดีครับ และผมว่ากินยาไม่ต่อเนื่องนะครับฮุนเซนเนี่ยกินยาไม่ต่อเนื่องคือเขา อยู่ในอำนาจมา สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ สามสิบสี่สิบ ปี เขาก็มีความหวาดระแวงนะครับหวาดระแวงแล้วก็มีความเครียดนะครับ ไม่เชื่อลองถามคุณหมอ คุณหมอจิตเวชดูสิว่า อาการและวิเคราะห์อาการคุณหมอจิตเวชในกัมพูชาหมอเขมรไม่กล้าไปบอกฮุนเซนเป็นโรค ประสาทหรอกครับเดี๋ยวแม่นโดนประหารชีวิตนะฮะ นะครับเอาหมอทั่วๆไปเนี่ยคุณหมอทั่วๆไปคุณนักจิตวิทยาวิเคราะห์ก็ได้นะครับ ของเราก็มีนะครับนักจิตวิทยาเนี่ยเขาวิเคราะห์แม้กระทั่งดวงตาท่าทางการพูดนะครับท่าทางการพูดว่ามีความมั่นใจขนาดไหนมีความหวาดวิตกขนาดไหนนะครับ มันมันมันผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาแล้วครับถ้าสมมุติว่าผมเป็น เป็นผู้มีอำนาจนะ จังหวะที่เขายิงใส่โรงพยาบาลเราแล้วมาโดนชาวบ้านเราบาดเจ็บ วินาทีนั้นเลยต้องฟื้นถล่มบ้านฮุนเซนเลยครับ นะครับ เพราะหลังจากนั้นต้องมีคนกลางมาไกล่เกลี่ยตามที่เราคาดการณ์ตามที่ผมคาดการณ์อยู่แล้วนะครับเราก็บอกว่าคนสั่งการฐานบัญชาการการรบของกัมพูชามันอยู่ที่บ้านฮุนเซนนะครับ ต้องจังหวะนั้นต้องต้องจังหวะนั้นนะครับในการโต้ตอบนะครับ ไอ้มาโต้ตอบทหารที่จะมายึดพื้นที่ฮุนเซนมันสั่งบุกมาเนี่ยให้ยึดภูนั้นภูนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปโดนกระสุนปืนใหญ่เราปะทะกับเราเสียชีวิตนะครับก็ ถือว่าเขาเป็นนักรบนะนะครับแม้แต่นายพลเขมรท่านหนึ่งนะครับที่มาเสียชีวิตในสนามรบผมว่าเขาก็ตายสมศักดิ์ศรีนะ นะครับเป็นชั้นระดับนายพลแล้วยังมาอยู่ในสนามรบนะครับแล้วก็มาเสียชีวิตเนี่ย ถ้าเป็นผมก็ตายตาหลับครับถือว่าได้ทำหน้าที่เขานะครับ เข้าใจสู้นะ เข้าใจสู้นะครับ ขนาดรู้ว่าสู้ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องบินจะมานี่นะครับ แต่หนีก็ไม่ได้หนีก็จะโดน ฮุนเซนแม่นสั่งลงโทษตามกฎอัยการศึกของเขา ก็สงสารผมไม่อยากให้มีใครเสียชีวิตครับแต่ว่าใครมารุกรานดินแดนไทยก็ต้องฟาดกันนะครับต้องฟาดกัน ต้องต่อสู้กันไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับ
Music.